ผม CAPTAIN ROME นะครับ คน ชอบคิดชอบทำชอบ พัฒนาอะไรนะครับ สไตล์ CAPTAIN ROME หาอะไรมาทำให้เกิดประโยชน์เกิดสาระตอนนี้นะครับ ก็ มาช่วยนะครับคนสนิทนะครับ ช่วยแฟนแล้วกันนะครับ ในการทำมาหากิน ซึ่งเธอก็มีสินค้าของเธออยู่นะครับ สินค้านะครับ ข้าวเหนียวหมูฝอยนะครับข้าวเหนียวไก่ นะครับ แล้วก็ไก่แซ่บนี่ผมมาทำแบรนด์เนมเองนะครับ ก็อยากจะ มีนะครับสินค้าที่เป็นของตัวเองคิดค้นนะครับ การผสมผสานผงแซ่บกับ หมาล่าหรือ สูตรของผมเองนะครับ มามิกกับเนื้อไก่ที่เธอนะครับ เอาไปชุบแป้งทอด แล้วก็เก็บขนมปัง นะครับก็เอาเป็นเนื้อไก่นะครับ แล้วก็เอามามิก ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปหาสินค้านะครับ ในโซนที่เป็น สินค้านะครับ วันต่อวันนะครับ เป็นประเภทอาหาร ครับบรรจุกล่องภาชนะนะครับ ฝากขายนะครับ ก็ วันนี้ลองนะครับ ติดแบรนด์เนมตัวเอง4กล่อง ทำฉลากมาแล้ว นี่ครับหน้าตาสินค้าผม นะครับ ผมใช้ชื่อนะครับ โคตรแซ่บนี่ครับโอ้ทำ ฉลากนะครับสติ๊กเกอร์โลโก้สินค้าตัวเองนะครับ ใช้คำว่า เนื้อไก่โคตรแซ่บ by CAPTAIN ROME นะครับ ใครเจอนะครับ เป็นเพื่อนเป็น FC CAPTAIN ROME นะครับ FC ผมก็อุดหนุนกันนะครับ ก็จะมีนะครับจัดจำหน่ายนะครับทั้งปลีกทั้งส่ง สั่งได้ครับจำนวนมากครับ ซื้อไปฝากซื้อไป แจกในกิจกรรมทัวร์กิจกรรมสัมมนาที่ไหนก็ได้ครับ ซึ่งมีคนสั่งมาเรื่อยใน โซนของเนื้อหมูไก่ฝอยของแฟนผมนะครับ มีทั้งกล่องและกล่องใหญ่นะครับ10 บาท 20 บาทนะครับ ส่วนอันนี้ 25 บาทนะครับ เพราะเราต้อง แบ่งส่วนหนึ่งเป็นผลกำไรให้กับทางร้านนะครับ เรานะครับ25 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ สถานที่แรกที่สินค้า CAPTAIN ROME นะครับเนี่ยไก่โคตรแซ่บของผมเนี่ย วางจำหน่ายนะครับ เราประเดิม4กล่องก่อนนะครับ ดูว่า เป็นยังไงลูกค้าติดใจไหมแต่ผมชิมแล้ว โคตรอร่อยครับ รับรอง ดู ผลงานหลังจากผม packing นะครับ บรรจุหีบห่อ ครับพร้อมวางขายนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหน ครับมาแล้วครับไก่เนื้อไก่โคตรแซ่บของผม CAPTAIN ROME นะครับ ครับบรรจุที่พอนะครับคู่กับนี่อันนี้ นะครับน้องไก่แซ่บของแฟนผมนะครับคุณสุ นะครับก็พบเจอนะครับพบเห็นอุดหนุนกันนะครับ เพื่อนๆของผม ครับเดี๋ยวไป ดูสถานที่นะครับแรกที่ผม ประเดิมวางสินค้าคู่กับสินค้าของคุณสุนะครับ ข้าวเหนียวหมูไก่ นะครับข้าวเหนียวหมูฝอยข้าวเหนียวแล้วก็น่องไก่แซ่บนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นะครับเส้นทางพระราม2จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เดินทางนำสินค้านะครับ ของคุณสุนะครับข้าวเหนียวหมูฝอยไก่แซ่บแล้วก็ผมนะครับตัวใหม่นะครับ ลองนะครับลองเอาไปวางตลาดดู4กล่องพอนะครับ เนื้อไก่นะครับโคตรแซ่บนะครับแล้วก็ ใช้หมาล่านะครับที่กำลังคิดอยู่กับไก่ผมไก่แซ่บ ผสมผสานตามสูตรที่หนึ่งนะครับแล้วก็เอามามิกนะครับ เนื้อไก่ใส่ไปแล้วก็ เอาใส่กล่องปิดฝาแล้วก็เขย่า นะครับออกมารสชาติโอเคอยู่นะครับถูกใจ ครับเราแล้วก็แถมซอสมะเขือเทศไป1ห่อ นะครับแพ็กเกจตามที่เห็นอยู่เดี๋ยวไปส่งกันครับที่ร้านเฮียต๋องนะครับพระราม2ตรงด่านช่างนะครับสมุทรสงคราม นะครับแล้วก็ จะดูผลในวันพรุ่งนี้นะครับ ไปกันครับ ก็ ลุยกันครับ ทุกวันนะครับ กับ สุนะครับแฟนนะครับ สองคนนะครับลุยกันนะครับผลิต แล้วก็จำหน่าย ฝากขาย ก็มีจ้างคนมาช่วยตอนเช้ามืดนะตี 1 ตี 2ช่วย packing ช่วย บรรจุ ข้าวเหนียวในกล่องนะครับ ก็ลุยกันครับ ชีวิตต้องสู้ครับ ก็ดีกว่า คนหลายคนครับที่ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับช่วงปัญหาเยอะแยะนะครับเพราะกรุงเทพด้วยปัญหาเยอะนะครับ ก็ตอนนี้ สับสนวุ่นวายกันในสังคมนะครับในการวงการเมือง ครับแต่ผม นี่ว่านะครับมาสู้มากินดีกว่าคิดค้นอะไรดีกว่าได้ประโยชน์กว่านะครับ บางทีนะครับบางเรื่องต้องปล่อยไปตามวิถีของเหตุและผลไม่ใช่ใช้ความรุนแรงกัน นะครับทำหากินดีกว่าได้เงินได้ทองด้วย ครับได้มากได้น้อยสู้นะครับปัญหาก็แก้ไขได้ นะครับลดปัญหาไปหนีปัญหาไปหลบปัญหาไป นะครับหรือละลายปัญหาไป นี่คือสิ่งที่แน่นอนไม่ใช่ว่าชนปัญหาแบบจังๆ มาค้างเก็บนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับ CAPTAIN ROME ครับ วันนี้ก็วันเสาร์นะครับวันเสาร์เมื่อวานวัน ที่23วันนี้24แล้วครับขอมีความสุขร่ำรวยทุกคนครับ วันนี้เรามาดูผลการนะครับมาวางจำหน่าย ครับสินค้าที่ร้านเฮียต๋อง พระราม2นะครับ กับผลงานนะครับ โคตรไก่แซ่บผม ก็ ก็เริ่มต้นโอเคครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มา วางสินค้าตัวใหม่ที่ร้าน นะครับที่สินค้า ครับไก่ ข้าวเหนียวหมูฝอยของคุณสุขนะครับ ครับก็ วันนี้มาลงใหม่นะครับ ครับร้านที่พระราม2นะครับ ร้านเฮียต๋องนะครับตรงด่านช่างนะครับ สมุทรสงครามนะครับใครก็แวะมาก็แวะมาอุดหนุนนะครับมีสินค้าของคุณสุแล้วก็ ผม CAPTAIN ROME ที่นี่นะครับ คลิปนี้ก็นะครับสัพเพเหระตามสไตล์ผม CAPTAIN ROME นะครับ ก็ ทำสาระคลิปนะครับสนุกสนานตามสไตล์ผม ครับสวัสดีครับ CAPTAIN ROME ครับ